รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พิพิธภัณฑ์ร้านถ่ายรูปฉลองศิลป์โฮงซึงหลวง อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี บ้านศิลปินแห่งชาติแม่ประนอมทาแปง โกมลผ้าโบราณ คุณผู้ชมสวัสดีครับ นี่คือรายการรอบภูมิภาคนะครับ วันนี้ผมมาที่อำเภอลองจังหวัดแพร่ครับ ผมมาคุณผู้ชมมาดูการท่องเที่ยวของชุมชนนะครับ ที่เขาเรียกว่าเที่ยวชุมชนยลวิถีโดยกระทรวงวัฒนธรรมครับ ซึ่งทางกระทรวงเองเขาจะมีการคัดเลือกในแต่ละชุมชนที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ และสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้หลังจากที่เรารับวัคซีนกันแล้วเรียบร้อยเราออกมาเที่ยวกัน ที่นี่นะครับถือว่าเป็นหนึ่งแหล่งที่บอกไว้เลยนะครับว่าถ้าคุณมาแล้วคุณจะติดใจครับได้เห็นศิลปะวัฒนธรรมของทางชุมชนที่เข้มแข็งรวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญและเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีกด้วย จะเป็นอย่างไรติดตามได้นะครับในรอบภูมิภาคครับ คุณผู้ชมครับกระทรวงวัฒนธรรมประกาศให้ชุมชนคุณธรรมวัดศรีดอนคำตำบลห้วยอ้ออำเภอลองจังหวัดแพร่เป็นหนึ่งใน10สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีซึ่งเป็นชุมชนที่มีศักยภาพและมีความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติและมีผลการดำเนินงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ตามโครงการคัดเลือก10ชุมชนสุดยอดต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีเพื่อเป็นการคัดเลือกชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวรที่มีศักยภาพและมีความพร้อมด้านการท่องเที่ยวทั่วประเทศจากจำนวนทั้งหมดนะครับ228 ชุมชนคัดเลือกให้เหลือแค่10 ชุมชนเท่านั้นที่มีศักยภาพและมีความพร้อมด้านการท่องเที่ยวซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของชาวอำเภอลองจังหวัดแพร่จริงๆแหละครับ
ค่ะสำหรับชุมชนวัดศรีดอนคำนะคะ เป็นหนึ่งในชุมชนต้นแบบนะคะ สุดยอดของประเทศไทยนะคะ ที่กระทรวงวัฒนธรรมเราได้มีการคัดเลือกนะคะ10 สุดยอดชุมชนต้นแบบนะคะ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจในระดับฐานรากนะคะสำหรับชุมชนวัดศรีดอนคำนี้มีความเป็นอัตลักษณ์ แล้วก็มีเสน่ห์ในส่วนของงานวัฒนธรรมก็คือว่ามีการหลอมรวมใจของคนในพื้นที่นะคะ การต้อนรับขับสู้ ในส่วนของโบราณสถานในเรื่องของศาสนสถาน รวมถึงกระทั่งแหล่งเรียนรู้ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ประชาชนหรือคนในชุมชนได้มีส่วนร่วมในการที่จะร่วมกันต้อนรับขับสู้นะคะสำหรับแขกที่จะมาร่วมชม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการนำชมนะคะ สถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งถือว่าเป็นเสน่ห์และเป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งนะคะของชุมชนแห่งนี้ค่ะ
โดยได้รับเกียรติจากนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานพิธีเปิดชุมชนคุณธรรม วัดศรีดอนคำและมีนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นางทัศนีผลชานิโก รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ และประชาชนในพื้นที่ร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 ในงานมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมในพื้นที่ได้รับชมกัน ทั้งการฟ้อนเล็บจากกลุ่มแม่บ้าน และจากเยาวชน รวมถึงการแสดงจากกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์คำหมู่ ซึ่งงดงามสร้างความประทับใจให้กับผู้ได้รับชมกันอย่างยิ่งจริงๆล่ะครับ คุณผู้ชมครับคนที่จะให้ข้อมูลกับเราให้เราได้รู้จักอำเภอลอง และที่ไปที่มาของวัดศรีดอนคำที่นี่นะครับ นี่เลยครับ ผมแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกับพ่อหนานคำมูลนะครับ สวัสดีครับพ่อหนานครับ
สวัสดีครับ
จริงๆพ่อหนานเป็นมัคคนายกที่นี่เนาะ
ครับ
ครับแล้วก็เคยบวชเณรที่นี่ด้วยเหมือนกัน
บวชที่นี่แหละครับ
อ๋อพ่อหนานพูดถึงที่มาของคำว่าอำเภอลองอำเภอลองนี่คือที่มาเริ่มต้นได้ยังไงครับพ่อหนานครับ
อำเภอลองนี่ก็มาจาก เริ่มต้นมาจากเจ้าแม่จามเทวีนะครับที่จะเสด็จไปครองที่นครลำพูนหรือเมืองหริภุญชัยนะครับ
ครับ ครับ
สร้างเสร็จแล้ว ก็ได้พา ลิพลหมู่โยธาทั้งหลาย ลง เรือมาจะตั้งใจที่จะไปที่ แม่น้ำปิงนะครับ
อ๋อ
พอลงพบก็ผิดกระแสน้ำนะครับ
ครับ อื
จะไปแม่น้ำปิงเลยขึ้นมาที่
ม
แม่น้ำยม
ตอนแรกจะไปปิงก็เลยกลายมาเส้นแม่น้ำยม
ครับ
เส้นแม่น้ำยมก็ซึ่งจะต้องเข้ามาทางแพร่
ทาง แพร่ครับ
อ๋อ
พอมาถึงแล้วก็โอ้เลยคิดว่าคงจะ ผิดกระแสน้ำแน่นอนแล้ว
ครับ
นะก็เลยพูดกับ พ่อทาสบริวารว่าเราลองขึ้นไปดูลองขึ้นไปดูลองขึ้นไปดู
อ๋
นะครับ ดังนั้นนะครับ
ครับก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าเมืองลอง
เมืองลองครับ
อ๋อคุณผู้ชมนี่คือที่มาของอำเภอลองแต่จริงๆอำเภอลองถ้าสมัยก่อนคือเป็นของจังหวัดลำปางใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ มีการโอนย้ายมาให้มาอยู่ในส่วนของจังหวัดแพร่
ใช่ครับ
ครับวัดที่นี่ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่เหมือนกันนะพ่อเนาะ
วัดเก่าแก่ครับมีตำนานที่เล่าขานกันสืบมา
ครับ
นะครับ ก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพระบรมสารีริกธาตุคือพระธาตุห้วยอ้อวัดศรีดอนคำนะครับ
ครับครับ
เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระอุระ
ก็คือตรงอก
ตรงอกครับ
กระดูกตรงอกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ ซึ่งก็จะมาบรรจุอยู่ในพระธาตุ
ก็ ครับมาจุใน
องค์นี้
คือเจ้าแม่จามเทวีนี่ท่านหลงผิดกระแสน้ำแล้วนะครับ
ครับ
ก็เดินมาก็ขึ้นมาก็มา ลองไปดูว่าสถานที่นี่ จะมีที่ไหนบ้างเนาะนะครับเนาะ
ครับ
ที่จะสมควร ที่ว่าจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนี้ได้
ครับ
ก็มาเห็นสถานที่นี่เป็น โพงอ้อหรือหนองอ้อบึงนะครับเป็นป่าต้นอ้อนะ
อ
คือต้นแขมืนั่นเองนะครับ
ม
มันร่มเย็นดีก็คิดว่า สถานที่นี่ต่อไปในการภาคหน้าเนี่ย
ครับ
จะเป็นที่เจริญรุ่งเรือง เป็นบ่อเกิดแห่งศรัทธาทั้งหลายนะครับ เป็นบ่อเกิดของศรัทธาทั้งหลาย ก็เลยเอาพระบรมสารีริกธาตุ คือกระดูกอกพระอุระมาบรรจุไว้ที่โพงอ้อนี่เองครับ
อ๋อจริงๆนี่คือตำบลห้วยอ้อ
ห้วยอ้อครับ
เพราะว่าต้นอ้อมีเยอะอย่างนี้เหรอพ่อ
ต้นอ้อตอนนี้เป็นป่าอ้อหมดแล้วครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ เป็นป่าอ้อหมดเลย
ครับแต่จริงๆแล้วจุดสำคัญของการมาวัดที่นี่ไม่ใช่แค่เฉพาะมาสักการะพระธาตุอย่างเดียวยังมีที่ให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวอีกหลายแห่งเหมือนกันพ่อ
นะ มีหลายแห่งครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปนะครับเขาว่าถ้ามาที่นี่ต้องมาสักการะพระเจ้าพระโต้
ใช่ครับ
ครับงั้นเดี๋ยวให้พ่อพาไปเลยครับ
ครับ เชิญครับ
พระเจ้าพระโต้
พระเจ้าพระโต้
พระไม้แกะสลักที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็
ครับ
แปลกที่สุด
แปลกที่สุด
ในประเทศไทยคุณผู้ชม
ในประเทศไทยครับ
ก็จะอยู่ที่นี่นะครับ
ครับอยู่ที่นี่
อ๋อก็จะอยู่ในนี้คือยังไงพ่อสมัยก่อนนี่คือเขาไม่มีแบบมาหล่อพระอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็เลยต้องใช้ พระหรือว่าอิโต้ ในการทำพระพุทธรูปอย่างนี้เหรอพ่อ
ใช่ครับเพราะสมัยโบราณนี่นะครับ
ครับ
เครื่องมือต่างๆในการทำโลหะนี้ก็ยังไม่มีความเจริญทัดเทียมเท่าสมัยโบราณนะครับสมัยปัจจุบันนี้
ครับ
ก็จะต้องมีการ แกะนะทางเหนือเรียกว่าขวกพระ
อ๋อควักพระเอ๊ะเหรอครับ
ขวก ครับขวกพระ
อืม
ครับ ใช้เป็นเครื่องมือก็จะมีสิ่วมีอะไรบ้าง
ครับ
นะครับทำ แต่พระองค์นี้นะครับท่านก็คงคิดที่ว่า จะทำเป็นพระเจ้าทันใจ นะครับคือพระเจ้าทันใจ
อ๋อ
นะก็เลย พากันไปหาไม้มาทำเราจะเห็นว่าพุทธลักษณะ นะครับแตกต่างกับพระทั่วไป
ครับ
นะ พุทธลักษณะนี้คือพระ ปกติทั่วไปนะครับเข่าทั้งสองด้านนี้จะยื่นออกมาใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่
ครับครับ
แต่นี่ว่าการรีบเร่งที่จะทำให้เสร็จในวันเดียวครับ
อันนี้คือวันเดียว
วันเดียวครับ
โอ้
ครับก็เลยเสมอกันเลย
ครับ
นะครับเสมอกันเลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะเห็นว่า พอที่จะถึงวันใหม่แล้ว นะจะหมดวันแล้ว ทั้งฐานนี่นะครับ
ครับ
ทำแบบเร่งเรียบเลยครับไม่ละเอียดเลยืนะ
จับได้ อ ม สังเกตว่าจะมีแบบรอยบากอะไรอย่างนี้อยู่
ครับรอยบากเยอะครับ
ครับครับ
คือจะให้เสร็จนะ ก็ทำขึ้นมาพระเจ้าพระโตองค์นี้นะครับเป็นศิลปะของเมืองเชียงรุ้ง
ครับ
เมืองเชียงรุ้งนะครับแต่เป็นพระที่หายากและก็ไม่มีแล้วครับเนาะ
อืม
สร้างขึ้นมาครับ
หลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่าเมืองแป้แห่ระเบิด
ครับ
จริงๆก็คือคำว่าแป้แห่ระเบิดก็เริ่มต้นที่เมืองรองใช่ไหมพ่อครับ
ใช่ครับเหตุเกิดที่เมืองลองครับ
ครับ ยังไงพ่อมันเริ่มต้นได้ยังไงอะแห่ระเบิดยังไงอะ
เหตุระเบิดนี้นะครับขอเท้าความหน่อยนะครับนะ
ครับ
เมื่อ สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
ครับ
เป็นสงครามระหว่างญี่ปุ่นกับสัมพันธมิตรใช่ไหมครับ
ครับ
ญี่ปุ่นก็ลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์มาทาง รถไฟบ้างทางรถยนต์บ้าง ฝ่ายสัมพันธมิตรก็เห็นว่าโอ้ทำยังไงเนาะจะตัดกำลังการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ของญี่ปุ่น ก็มีสะพานห้วยเมต้าอยู่ สะพานน้ำยมนะครับเรียกว่าสะพานห้วยเมต้า
อ๋อห้วยแม่ต้าครับ
ครับก็ได้นำเอาเครื่องบินมาทิ้งระเบิด เพื่อเป็นการทำลายสะพาน พวกพ่อช้างทั้งหลายก็โอ้เอาไปไว้บ้านเถอะ
ครับ
ให้ลูกให้หลานได้ดูนี่นะ ก็ลากมาไว้เอามาไว้ที่บ้าน สามารถที่ขึ้นได้เพราะ
แล้วคำว่าตอนแห่ระเบิดเขาเอาระเบิดไปแห่ตอนไหนยังไงพ่อ
ตอนแห่ระเบิดนะครับขอเท้าความหน่อยนะครับนะ
ครับ ครับ
วันหนึ่งหลวงพ่อพระโอดุลสารธรรมท่านเป็นเจ้าวาด ท่านก็ไปบิณฑบาตไปเจอลูกระเบิดที่ตั้งไว้ที่ตรงบันไดนะ
ครับ
ท่านก็เคาะดูเสียงดังดีนี่
มันก้องกังวานนะพ่อเนาะ
มันก้องกังวานดีนะครับ
เออ
ก้องกังวานดี
ครับ
ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเอาไปไว้วัดเถอะ ให้ลูกหลานได้ดู นะครับพอดีก็เจ้าของบ้าน คงจะดีเนาะเอาไปไว้ที่วัดวันหลังก็คงจะเป็นที่ ให้แก่เด็ก ลูกหลานได้ดูกัน ก็เลยวันดีคืนดีถึงงานเดือนยี่เป็งคือเพ็ญเดือน 12 ชนลอยกระทงครับ
ช่วงลอยกระทง ครับพ่อ
ทางเหนือเรียกว่าเดือนยี่เป็ง
ครับ
ก็ทำเป็นทายทานแห่มา
<laughs> อ๋อเหรอครับ
เคาะมานะครับ
อ๋อ
เคาะมาแห่กันมาดังนั้นถึงว่าเรียกว่าเมืองแพร่แห่ระเบิด
เมืองแพร่แห่ระเบิดก็เลยเริ่มมาจากตรงนั้น
ใช่
อ
เมื่อก่อนืนี้สมัยผมเป็นเณรไปอยู่เชียงใหม่นี่เขาล้อว่าเมืองแพร่แห่ระเบิดแล้วโกรธมากนะครับ
ม ครับ แต่ตอนนี้คือกลายเป็นเอาเป็นตรงนี้เป็นจุดขายไปแล้วนะพ่อเนาะเขาก็ใช้คำว่า
โอ้สบายมากเลยครับ <laughs> ครับ
เมืองแพร่แห่ระเบิด กิจกรรมต่างๆ
ครับ
แต่จุดเริ่มต้นก็คือที่อำเภอลองแล้วคุณต้อง
ที่เพลินเรา
มาที่วัดแห่งนี้จะได้เห็นระเบิดลูกนี้เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์
ครับ
ก็คือมีของโบราณเก่าแก่เก่าเก็บอยู่ตรงนี้
ครับ จะเป็นของวัดบ้างเป็นของ คณะศรัทธาญาติโยมเอามาไว้บ้างนะครับ
ครับ
ของเก่าของแก่เป็นของวิหารบทอะไรบ้าง แล้วก็ สิ่งทั้งหลายที่ได้ทำเอาไว้ นะครับ
อันนี้หินอะไรพ่อ
นะ
อันนี้อ๋อเข้ามาตกแต่งเฉยๆไม้เก่างี้ใช่ไหมครับ
ครับมาใส่ นี่ก็เป็นเสาโบสถ์เก่าครับ
อ๋อเหรอครับ
เสาโบสถ์ไก่คือมันจมอยู่ก็เอาขึ้นมา ทำ
โอ้อันนี้ก็อายุหลายปีเหมือนกันนะพ่อนะ
โอ้หลายปีครับ
ถ้วยชามหาดูยากอืม ชามตราไก่
กาไก่ ตาไก่ตาไก่ เดี๋ยวก็มีนะครับเป็นของใหม่
ครับ
นี่เป็นของทุกชิ้นที่รวบรวมไว้นะครับเนาะ
อุปกรณ์ทำนาเด็กๆมาดูได้
เออ นี่ของ
มีไถมีคราดมีเคียวเกี่ยวข้าว
เออ
เดี๋ยวนะพ่ออันนี้อะไรอ่ะ
นี่ตะไคร้ตัดหางช้างครับ
อ๋อเหรอครับ
อ่า ตะไคร้ตัดหางช้างหางม้า
เขาตัดทำไมพ่อเมื่อก่อนนะมันนั่นเหรอ
ก็มันยาวนะบางทีเขาก็ตัดเอา
อ๋อ เออผมเอกอะไม่ยังไม่เคยเห็นอันนี้
อืม
ขวาน
เออเนี่ยแหละครับขวานจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละที่นั่นนะมันก็เป็นแบบนี้แต่ทางนั้นจะเป็นด้ามพระ
ครับ
นี่ก็เป็นนี่
อ๋อที่พ่อเล่าให้ฟังคือตรงนี้จะเป็นมีดเป็นอีโต้
อ่าเป็น ใช่
อันนี้ก็เป็นสิ่ว
ใช่
ขวานก็อยู่ตรงนี้
ลักษณะแบบนั้น
โอ้ยครบครันเลยเนาะ
เออ
four in one
เออนี่ก็หายากเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแบบนี้นะของเก่านะ
ครับ
ครับ
เด็กๆทายก่อนว่านี่คืออะไร เด็กๆรู้จักไหม อันนี้เขาเรียกว่ากบใส่ไม้นะพ่อเนาะ
ใช่ครับใช่
กบใส่ไม้ก็สมมุติว่าเขาต้องการไม้ให้มันเรียบเขาก็อย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะทรงเดียวกันกับที่เด็กๆเห็นตอนเขาทำน้ำแข็งใส
ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าน้ำแข็งใสนั่นเองอันนี้เขาก็ใช้ใส่ไม้ แบบนี้ ความคมของมันมันก็จะอยู่ตรงนี้
ครับเป็นเหล็กครับ
มีดจะอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย เนี่ยมีดเห็นมีดอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย กบใส่ไม้ กบใส่ไม้กบใช้ไม้ คุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพ่อหนานคำมูลหรือนายคนึงบุญส่งที่เป็นไกด์แนะนำให้เราได้รู้จักสถานที่สำคัญของวัดศรีดอนคำแห่งนี้ครับ คำว่าหนานเป็นภาษาเหนือใช้เรียกคนที่เคยบวชพระมาก่อนเหมือนกับทิศที่เป็นของภาคกลางนั่นเองครับส่วนคำว่าน้อยใช้กับคำว่าคนที่บวชเณรมาก่อนเท่านั้นนะครับหนานเรียกกับคนที่บวชพระน้อยเรียกกับคนที่บวชเณรมาก่อนและพ่อหนานคำมูลครับยังทำหน้าที่เป็นมัคคนายกของวัดศรีดอนคำอีกด้วยมัคคนายกนะครับไม่ใช่มัคคทายกครับ ต้องมีอันนี้เนาะ
มี
มงมงตุ่มมงแล้วจะไงอ่ะเดี๋ยวนะตี
มองถึงมองตกมองตุ่มมองมองตุ่มมองตุ่มมองตุ่ม
ตุ่มมง ตุ่มมงตุ่มมง
มองตุ่มมองตุ่มมองตุ่มมอง
ใช่ไหมใช่ไหมมง
ครับเนี่ยครับมัน
คุณผู้ชมครับนี่คือโฮงซึงหลวงนะครับคำว่าโฮงภาษาเหนือแปลว่าโรงส่วนซึงก็คือเครื่องดนตรีคำว่าหลวงก็ตรงความหมายแล้วครับแปลว่าใหญ่ โฮงซึงหลวงแปลว่าโรงที่มีเครื่องดนตรีที่เป็นซึงเนี่ยนะครับอยู่ที่นี่ขนาดใหญ่แล้วครับที่นี่ก็จะมีเรือนไม้แบบพื้นเมือง3หลังหลังแรกนะครับใช้เป็นโรงเรียนสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับดนตรีหลังที่2เขาจัดเป็นแสดงผลิตภัณฑ์ต้นแบบและผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นมาใหม่ส่วนหลังสุดท้ายนะครับเป็นโรงผลิตเครื่องดีดสีตีเป่าทั้งหลายนั่นเองละครับ ซึ่งเครื่องดนตรีที่โฮงซึงหลวงทำก็จะมีทั้งสล้อมีซอและมีซึงและนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังเปิดสอนทั้งการผลิตนะครับและทั้งการเล่นดนตรีชนิดต่างๆอีกด้วยรวมไปถึงการเปิดเป็นบ้านพักแบบโฮมสเตย์ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรมดนตรีของชาวล้านนาครับ
ทำอะไรยังไงเขาใช้ยังไงเนี่ยไม่เคยใช้เลยในชีวิตนี้เนี่ย
สถานที่ที่จะแนะนำคุณผู้ชมที่ต่อไปนะครับคือร้านถ่ายภาพฉลองศิลป์เป็นร้านถ่ายรูปเก่าแก่นะครับที่อยู่คู่กับชาวลองมาอย่างยาวนานเป็นสถานที่รวบรวมภาพถ่ายแห่งความทรงจำเมื่อครั้งอดีต คือร้านถ่ายรูปฉลองศิลป์นะครับต้องบอกว่าเปิดกิจการมาตั้งแต่ปี 2499 เจ้าของคือคุณฉลองพานิชพันธ์ครับซึ่งแต่เดิมคุณฉลองนะครับเคยเปิดร้านถ่ายรูปอยู่ที่จังหวัดลำปางมาก่อนและย้ายมาเปิดกิจการที่อำเภอลองจังหวัดแพร่แต่ว่าในสมัยนั้นที่มาเปิดร้านถ่ายรูปที่นี่เมืองลองยังไม่มีไฟฟ้าใช้ครับจึงใช้วิธีถ่ายด้วยแสงธรรมชาติส่วนใหญ่ก็จะเป็นการถ่ายภาพนอกสถานที่ครับถ่ายภาพให้กับงานบวชงานศพถ่ายรูปครอบครัวงานประเพณีในท้องถิ่นและรูปบุคคลสำหรับติดโชว์เก็บไว้เป็นที่ระลึกและก็ยังมีรูปขาวดำนะครับทางร้านถ่ายรูปแห่งนี้ก็จะมีการเก็บเรื่องราวมากมายถึง60ปีเลยละครับ รูปภาพที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ร้านถ่ายรูปฉลองศิลป์นะครับมีผลงานโดดเด่นทั้งภาพนางสาวลำปางย้อนยุคนะครับที่ได้รับจากห้องภาพแสดงศิลป์ลำปางมีศิลปะสะสมรวมถึงอุปกรณ์กล้องถ่ายรูปในอดีตเราจะได้เห็นกล้องถ่ายรูปไม้สามขาฟิล์มแผ่นกระจกฟิล์มแผ่นพลาสติกและฟิล์มม้วนและผลงานถ่ายภาพของร้านฉลองศิลป์ที่เป็นความภาคภูมิใจมากที่สุดคือภาพบันทึกในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรณจังหวัดแพร่เมื่อปีพุทธศักราช 2501 ซึ่งถือว่าหาชมได้ยากและมีมากกว่า 50 ภาพด้วยครับ คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าถ้าหากว่ามาที่อำเภอลองให้มาที่นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ห้ามพลาดนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณครับตัวอาคารที่นี่มีสีเหลืองโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงผ้าซิ่นโบราณและของเก่าต่างๆรวมถึงจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าซิ่นตีนจกอีกด้วย พิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณริเริ่มโดยนายโกมลพานิชพันธ์เป็นนักสะสมผ้าโบราณชาวอำเภอลองครับซึ่งได้สะสมผ้าโบราณชนิดต่างๆของเมืองลองและผ้าโบราณของชุมชนใกล้เคียงเนื่องจากว่าเป็นแหล่งสะสมผ้าโบราณที่มีชื่อเสียงทำให้ภาพยนตร์และละครหลายๆเรื่องมาขอให้ช่วยเรื่องของการจัดหาเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของนักแสดง ละครที่คุ้นกันเป็นอย่างดีนะครับคือเรื่องรอยไหมส่วนภาพยนตร์นะครับนั่นก็คือมหากาพย์แห่งภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทนั่นเองแหละครับ แห่งสุดท้ายที่ผมพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมกันนะครับนั่นก็คือศูนย์การเรียนรู้ผ้าจกเมืองลองและการย้อมผ้าสีครามธรรมชาติครับที่นี่มีแม่ประนอมทาแปงศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประยุกต์ศิลป์สาขาย่อยประณีตศิลป์ศิลปะผ้าทอปี 2553 ให้การต้อนรับนะครับ ที่นี่จะให้เราได้ชมกระบวนการปั่นเส้นฝ้ายและทอผ้าและมีการรวบรวมผ้าทอจากท้องถิ่นต่างๆทั้งในและต่างประเทศครับถ้าในประเทศนะครับก็จะเห็นได้จากมีผ้าจกจากแม่แจ่มผ้าจกจากลับแลผ้าจกไทยครั่งผ้าจกราชบุรีผ้าทอไทยลื้อส่วนผ้าทอจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับมีจากลาวจากพม่าและจากจีนครับนอกจากนั้นนะครับยังเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าผ้าจกเมืองลองที่มีคุณภาพจากฝีมือของศิลปินผ้าทอพื้นบ้านทั้งผ้าแต่งลายจกผ้าซิ่นผ้าซิ่นลายจกมีทั้งแบบผ้าฝ้ายและผ้าไหมส่วนราคานั่นเหรอครับมีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักแสนกันเลยละครับ คุณผู้ชมครับนี่แค่เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับสำหรับแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของอำเภอลองจังหวัดแพร่ครับแต่จริงๆแล้วที่จังหวัดแพร่นะครับก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายแห่งทีเดียวครับทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นรับวัคซีนกันครบแล้วออกมาเที่ยวกันได้เลยละครับที่จังหวัดแพร่ครับและทั้งหมดนี้คือรายการรอบภูมิภาคโอกาสหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ